อ่าอยู่เพชรตัดเพชรสามสีตอนนี้มีลูกศิษย์ผู้หนึ่งมาอยู่ในได้ในเวทีนี่พร้อมแล้วไปแข่งอยู่หันพร้อมเราขึ้นห้องย้ำได้ผู้ตีก็คือครู่สลานี่แหละ เมื่อนี้ก็เลยสิขอถือโอกาสเชิญน้องขึ้นมาแล้วก็ขอโทษเพิ่นเพราะว่าคู่กับร้องบ่เก่งคือกันอะไรบักลาว่าซั่นแต่ค่อยคู่มักตีพบกับน้องบิ๊กทศพรครับลูกศิษย์ของอาจารย์จินนี่ภูไทยครับ เพิ่นบ่ท่านได้ร้องเนี่ยแต่ว่าอยากให้มาพอว่ารูปรอซ้ำใดครับ <laughs> อ่า ครูว่าไหนๆก็ได้มาแล้วเอาอย่างนี้เสียเปียง <laughs> บิ๊กพบปะพี่น้องเว้าไทยได้อย่าเว้าแบบบ้านเฮาเด้อเพราะว่าเฮาไปเฮาไประดับกรุงเทพแล้ว เฮาต้องเว้าแบบเว้าไทย อืมฝากเนื้อฝากตัวว่าเจ้าของเป็นไผมาจังใด อ่าแล้วก็แนะนำตัวกับเพิ่น แต่ต้องเว้าไทยเด้ เอางี้ซะเปียง <laughs> อ่าฟังเสียงลูกชายครูสลาครับบิ๊กทศพรครับพี่น้องครับ
สสวัสดีครับ ผมบิ๊กทศพรครับผม แชมป์ไมค์ทองคำสามใบซีซั่นหนึ่งครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ <laughs>
จบแล้วบ่นี่
ครับ วันวันนี้ผมก็มาช่วยงานบุญบ้านอาจารย์จินนี่ภูไทยครับ
ครับ
เมื่อก่อนผมก็มาฝึกงานที่นี่นะครับ แล้วก็นอนอยู่ข้างๆวัดนี่ครับ บ้านอาจารย์จินนี่
ครับ
แล้วก็ได้ไปประกวดร้องเพลงอยู่เวิร์กพอยต์ครับ
ครับ ไปประกวดร้องเพลงอยู่เวิร์กพอยต์ ไปเทือที่แรกไปครั้งที่ไมค์ทองคำครั้งที่เท่าใดอยู่ล่ะ
ไปไมค์ทองคำเจ็ดครับ
ครั้งที่เจ็ดแต่งชุดนักเรียนไป
แม่นครับ
แต่งชุดนักเรียนมัธยมมปลายไปแม่นบ่
ครับผม
ปรากฏว่าร้องจบแล้วสุนารีทวงว่า ทำไมเขาดำจังพะสันสุนารีก็ได้
ครับแต่เกยเตะบอลครับเตะบอลเตะบอลตะหน่อยวันนี้ตากแดด
เออ มัน ครู่ก็บ่ได้สังเกตเขาครู่เบิ่งแต่หน้าบิ๊ก
ครับ
แต่อาจารย์สุนารีนี่เบิ่งฮอดเขา มันเป็นยังไงมันดำไม่เหลียว
ครับตะกี้เตะบอลคักมันเลยดำครับตรง
อ๋อ
ครับ
เล่นบอลน้ำแม่นบ่
ครับ
ตอนนั้นตกรอบ
ตกรอบ
ไปไมค์ทองคำนี่ตกรอบจักเทือ
โตตกรอบบักหลายเทือเลยครับไป
บักหลายเทือ
แล้วก็มา ไปไมค์ทองคำสิบอีก แล้วก็ตกรอบสามสิบคนครับ
ครับ
แล้วก็กลับมานี่ เขามีงานที่เจอยู่ขอนแก่นผมก็เลยมีโอกาสได้ไปครับ
ครับ ก็เลยได้
แล้วขอบคุณอาจารย์จินนี่ครับ
ครับอาจารย์จินนี่ส่งเขาประกวดจังได้ไปรอบใหม่
ครับ
ปรากฏว่าไปรอบนี้ได้
ได้ได้แชมป์กลับมาเฮือนครับ
ได้เป็นแชมป์ไมค์ทองคำ
ครับ
สามใบบ่
ครับ
สามใบครับบิ๊กทศพรจากจินนี่ภูไทยส่งเข้าประกวดครับ
ครับ
อืม ชีวิตเพิ่นตกรอบมาหลายเทื่อแล้ว ตอนนี้สอบเป็นนักร้องมืออาชีพได้แล้ว ถ้าพี่น้องรู้ตนอย่าให้ลูกชายครูสลาคนนี้ตกรอบอีกเด้อ ร้องเพลงใดมากกะเชียร์โลดมวนบ่มวนกะเชียร์โลดคนบ้านเฮา ถ้าเมื่อนึงบิ๊กทศพรเป็นซูเปอร์สตาร์นี่บุญบ้านโนนตุนย่ำไหนสิมีซูเปอร์สตาร์มายามเด้ เออเพราะฉะนั้นอยากมีซูเปอร์สตาร์มายามปรบมือให้บิ๊กทศพรดังๆครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับ
ขอบใจมากลูกเดี๋ยวจังขึ้นมาลองได้ไปทองเพลงซะก่อน เอ่อเวลาลองเพลงอย่าลืมเนื้อคือคู่เด้อ
ครับผม
<laughs>